กว้างของหยดที่วิ่งที่ไกลที่สุดพูดง่ายคือขอบของกรวยเนี่ยจะวิ่งไปถึงไกลแค่ไหน ถ้าเราสามารถควบคุมพื้นที่ของขอบกรวยตรงนั้นได้ เราก็จะรู้ว่าเราควรต้องใช้หัวฉีดกี่หัวเพื่อครอบคลุมพื้นที่การเกิดฝุ่นให้ครบทั้งหมด ซึ่งวิธีการคำนวณตรงนี้ สำหรับผู้ประกอบการ ผมเข้าใจว่าเขาก็คงคำนวณตรงไปตรงมาก็คือมาจากประสบการณ์นะครับสำหรับน้องๆที่เป็น นักเรียนก็คงนึกออกถึงการเรียนวิชาเลขาคณิต เราใช้วิชาเลขาคณิตเนี่ยมาผสมกับงานทางด้านวิศวกรรม บวกกับความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นละอองพวกนั้น มาใช้ในการออกแบบใช้งานจริง สักครู่นี้อาจารย์เวียบมีสไลด์นี้ให้เราดูคร่าวๆถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือการคำนวณความเร็วตกตัวของอนุภาค ซึ่งความเร็วในการตกตัวของอนุภาคนั้นเราพบว่าขึ้นกับขนาดของมันด้วย ขนาดอนุภาคขนาดเล็กๆที่แขวนลอยอยู่ในห้องที่ห้องขนาดนี้นะครับ ซึ่งมีอนุภาค ออเดอร์เป็นล้านต่อลูกบาศก์เมตร เป็นร้อยล้านต่อลูกบาศก์เมตร ในหนึ่งลูกบาศก์เมตรคูณเมตรคูณเมตรเนี่ยถ้าเรามี dust counter เราจะพบมีอนุภาคเป็นร้อยล้านอยู่ในนี้ที่ตาเรามองไม่เห็นนะครับ เป็นทั้ง sub micron เล็กกว่าไมครอน ถ้าเป็นอนุภาคเหล่านั้นเราจะพบว่ามันตกตัวด้วยการไหลตัวสัมผัสกับอากาศเป็นแบบ laminar flow ความเร็วในการตกตัวก็จะเป็นสมการนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นฝุ่นผงโลหะหนักๆ อย่างเช่นเมื่อกี้อาจารย์แวบพูดเรื่อง dust explosion ของอนุภาคผงเหล็ก เหล็กเนี่ยสามารถทำปฏิกิริยา oxidation ได้สนิม แต่ก่อนที่มันจะเป็นสนิมถ้ามันเป็นผงเหล็กธรรมดาเนี่ยแล้วมันฟุ้งกระจายอยู่เนี่ยมันสามารถทำปฏิกิริยา oxidation และคายพลังงานได้ ผงเหล็กที่ว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด dust explosion มาก แต่ว่าในเวลาเดียวกันเราพบว่า terminal velocity ความเร็วในการตกตัวมันเร็วมาก งั้นถ้าในโรงงานเนี่ยมีการจัดการ housekeeping มีการทำห้าสอที่ดี ฝุ่นพวกนั้นไม่ถูกทำให้ฟุ้งกระจายขึ้นมาใหม่ มันจะตกอยู่ที่พื้น เมื่อมันตกอยู่ที่พื้น พื้นที่ผิวที่สัมผัสจริงๆเนี่ย มันจะกลายเป็นพื้นที่ของกอง ของกองอนุภาคแทน ไม่ใช่ของอนุภาคเดี่ยวๆ ฉะนั้นโอกาสในการระเบิดก็จะลดลง นะครับ ตรงนี้ผมอยากจะนำเสนอว่าความเร็วในการตกตัวนี้พวกน้องๆที่เป็นนักเรียนเนี่ยความจริงเรียนมาแล้วนะครับ ในการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงตอน entrance ผมยังจำได้ว่าเราคำนวณว่า v square เท่ากับ u square บวก สอง เอ เอส อันเดียวกัน สูตรอันเดียวกัน เพียงแต่ว่าพอมาเป็นสูตรทางวิศวกรรมเนี่ยมันอาจจะดูซับซ้อนเพราะเรามีการใส่พารามิเตอร์ ก็คือคุณสมบัติต่างๆของอนุภาคเข้ามาให้มันการคำนวณถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ตอนเราเรียนในฟิสิกส์นั้นเรา เราสมมุติว่าอนุภาคไม่มีขนาด density เท่ากันหมด อะไรทำนองนี้นะครับ จากตรงนี้เราสามารถเอามาคำนวณหาค่าประสิทธิภาพในการชนกัน เราเรียกเป็น potential flow นะครับ ออกมาอยู่ในรูปสมการที่ซับซ้อนแบบนี้ แต่ความจริงก็มาจากฐานในการคำนวณเหมือนกับตอนที่เราเรียนฟิสิกส์ ผมขออนุญาตผ่านไปเร็วๆนะครับ นี่ครับเป็นภาพตัวอย่างการคำนวณจริง พื้นรูปทางด้านฝั่งขวามือของทุกท่านก็คือบริเวณเครื่องจักร ความจริงตอนนั้นที่เราพูดกันคือปากโม่ ปากโม่คือเครื่องบดหิน ลักษณะเป็นเครื่องจักรปากเปิดสี่เหลี่ยม ในนั้นมีการโหลดหินเข้าไป แล้วก็มีการขยับของกลไกเพื่อบีบให้หินแตก เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เปิดออกก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด y คูณ x นั้นสิ่งที่ต้องการทำก็คือมีฝุ่น generate ออกมาจากพื้นที่หรือโต๊ะตรงนี้ อาจจะมองว่านี่เกิดเป็นโต๊ะในการสร้างฝุ่นหรือเกิดมองเป็นร้านอาหารนะฮะ ก็คือเวลาเราไปทาน เนื้อย่างหมูเกาหลีเนี่ยก็จะมีฝุ่นฟุ้งออกมา แต่ในกรณีเนื้อย่างหมูเกาหลี แอปพลิเคชันนี้ไม่เหมาะสม เพราะเราไม่คงไม่อยากกินหมูเกาหลีพร้อมกับน้ำนะฮะ แต่นี่จินตนาการก็คือเป็นโต๊ะซึ่งมีฝุ่น generate ขึ้นมา นั้นสิ่งที่เราทำก็คือวางหัวสเปรย์ไว้เหนือตำแหน่งที่เหนือเหนือบริเวณ แหล่งกำเนิดฝุ่น แล้วก็ค่อยๆสเปรย์มันในอัตราที่เราควบคุมในการคำนวณขนาดของหยดน้ำที่ต้องสัมผัสกับขนาดของฝุ่นที่เกิดขึ้นมา แปลว่าเราเองต้องสุ่มตัวอย่างของฝุ่นที่เกิดขึ้นมาจากเครื่องมือ แล้วมาคำนวณว่ามันมีความเร็วสัมผัสกันเท่าไหร่ เพื่อเอาไปคำนวณประสิทธิภาพในการจับฝุ่นอีกทีหนึ่ง ในมองในแง่ผู้ประกอบการ มันก็คือการที่จะรู้ว่า พื้นที่ในที่เป็นที่ใช้ในการ สร้างฝุ่นของเรากับต้นทุนที่เราใส่เข้าไปในการที่จะติดหัวฉีด เพราะการติดหัวฉีดนี่คือการ ต้องลงทุน รวมทั้งน้ำที่ต้องใช้เป็นเท่าไหร่ พวกนี้ก็จะมาจากส่วนหนึ่งของผู้ประกอบการมาจากประสบการณ์ แต่ส่วนที่เรา verify ให้คือจากประสบการณ์ของท่าน ถ้าเอาทฤษฎีเข้ามาจับมันสอดคล้องกันหรือเปล่า ประสบการณ์ของท่านเพียงพอหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ท่านจะลองไปลองผิดลองถูกเอาเองเลย นั่นนี่คือบทบาทของงานวิจัยนะครับ วิธีการคำนวณก็จะออกมาเป็นสมการซึ่งดูสลับซับซ้อนแต่ความจริงมันคือการคิด ไม่แตกต่างจากถ้าเกิดผู้ประกอบการก็คือการคิดดุลเงินเข้าเงินออก แต่แทนที่จะเป็นเรื่องของเงินเข้าเงินออกเนี่ย สิ่งที่เราอยู่ในสมการนี้คือปริมาณฝุ่นที่เกิดขึ้นกับปริมาณฝุ่นที่ถูกจับไป มันคือการทำบัญชี เราเรียกพวกนี้ว่า mass balance ดุลมวลสาร แต่หลักการง่ายนิดเดียวครับ เหมือนกับถ้าเป็นผู้ประกอบการท่านทำคือท่านจ่ายไปกี่บาท ท่านได้คืนกลับมาเท่าไหร่ ของเราก็แบบเดียวกันก็คือมีฝุ่นเกิดขึ้นมาเท่าไหร่จากเครื่องจักร แล้วมีฝุ่นถูกจับออกไปด้วยหยดน้ำเท่าไหร่ ฝุ่นที่เหลือ ก็จะเป็นฝุ่นที่ฟุ้งหนีออกไป ฝุ่นที่ฟุ้งหนีออกไป หารด้วยฝุ่นที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็จะคือประสิทธิภาพของการจับฝุ่น ถ้าฝุ่นที่ฟุ้งหนีออกไปเป็นศูนย์ แล้วฝุ่นที่เกิดขึ้นมาถูกจับได้หมด ประสิทธิภาพก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการคำนวณก็เราก็จะมีการคำนวณหาพารามิเตอร์พวกนี้ขึ้นมา ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทางมหาวิทยาลัยที่ดำเนินการนะครับ แล้วก็คำนวณออกมาเป็นประสิทธิภาพอย่างที่ผมเรียนก็คือ หนึ่ง ลบด้วยความเข้มข้นฝุ่นของขาออก หารด้วยความเข้มข้นของฝุ่นที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนะครับเมื่อผมหาวิดีโอภาพของจริงให้ไม่ได้นะครับ แต่ว่า ในเบื้องต้นนี้ point ประเด็นที่ผมอยากจะเรียนก็คือ การใช้ความรู้พื้นฐาน ของ อนุภาคมาใช้ในการกำจัด มาใช้ในการจัดการฝุ่นที่เกิดขึ้นภายในโรงงานอุตสาหกรรมประเภทหนึ่ง ผมขออนุญาตอาจจะเร็วนิดนึงนะครับ ผมขออนุญาตไปสักอันหนึ่ง ในระหว่างนี้ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเชิญเลยนะครับ นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราใช้ในการจัดการฝุ่นละอองภายในอาคารของโรงงานอุตสาหกรรมอีกประเภทหนึ่ง เอ่อ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่ เอ่อ เราร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับ บางครั้งถ้าผมไม่พลาดเนี่ยก็จะ ไม่มีชื่อบริษัทปรากฏถ้ามีอยู่ผมต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นข้อมูลของบริษัท เพราะฉะนั้นผมพยายามต้องหลีกเลี่ยงที่จะไม่เปิดเผยชื่อบริษัทถ้าไม่ได้รับอนุญาตก่อนนะครับ แต่พอบอกได้คร่าวๆว่าโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่ใช้ในการ เอ่อ เป็นโรงงานที่ทำการผลิต เครื่องมืออุตสาหกรรมตัวหนึ่งคือจานเจีย เวลาเราต้องการกัดผิวขัดผิวโลหะเนี่ยเราต้องใช้ เอ่อ ความจริงก็คือสารประกอบเป็น เป็นมิกซ์ เป็น เป็นสารผสมของพวกทรายของพวก เอ่อ หินที่จะเอามาขึ้นรูปให้เป็นแผ่นจานขึ้นมา แล้วจานเนี่ยเอาใช้ไปในการกัดผิวหรือกัดโลหะหรือขึ้นรูปวัตถุอื่นๆนะครับ ตัวจานเจียเองเนี่ยขณะที่เขาขึ้นรูปขึ้นมาแล้วเขาต้องมาแต่งให้มันเป็นรูปวงกลมพอดีนั้นก็ต้องมาหาของที่คมกว่ามันเนี่ยมาเจียมันออกไป เพื่อให้มันได้ขนาดตามที่ต้องการ นั้นแบบเดียวกันก็คือการที่เกิดการเสียดสีกันของวัตถุ บริเวณที่เกิดการทำผลิตการจานเจียก็จะเกิดฝุ่นละออง ฟุ้งขึ้นมา ซึ่งก็มีผลกระทบต่อสุขอนามัย ของเจ้าหน้าที่ นั้นแบบเดียวกัน เราก็ได้รับการร้องขอจาก โรงงานดังกล่าวว่าหาทางที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเขาได้หรือเปล่า แต่คราวนี้แตกต่างกันไปก็คือตัวจานเจียเองนั้นเป็น เป็นชิ้นๆ เป็นชิ้นงานนะครับ เวลาเขาขายเนี่ยเขาต้องขายเป็นชิ้นๆ แล้วเขาก็ไม่อยากให้ชิ้นงานเขาเปียกน้ำ แล้วโต๊ะการทำงานเขาเป็นโต๊ะขนาดเล็กๆ เป็นโต๊ะที่ถ้าเรานึกออกเหมือนช่างทอง ก็จะใหญ่กว่าโต๊ะช่างทองนิดนึงนะครับ ก็จะมีเครื่องหมุน เป็นตัวที่จะวางเจ้าชิ้นงานลงไป แล้วกัดผิวมันเพื่อให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ แล้วความจริงเนื่องจากเขารู้อยู่แล้วว่าในการเจียผิวของชิ้นงานจานเจียนั้นต้องเกิดฝุ่นขึ้นมา เพราะเหนือโต๊ะนั้นเขาจะมีการวาง ฝาชี ถ้าจินตนาการง่ายสุด ทุกท่านก็คงไปที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็จะเห็นว่าร้านที่ผัด เอ่อ ผัดใบกะเพรานะฮะ อย่างตัวอย่างผัดใบกะเพรา ก็จะมีฝาชีมาครอบเหนือเตาเพื่อจะดูดเอาเจ้าควันพวกนี้ออกไประบายข้างนอก หรือร้านขายไก่ย่างส้มตำก็จะเห็นแบบเดียวกัน ฝาชีคล้ายคลึงกัน นั้นความจริงเขาคือเขาใช้ฝาชีในการที่จะดูด ให้เจ้าฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นจากตรงนั้นเนี่ยไปรวมกันที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ประเด็นของเขาก็คือในการรวบรวมฝุ่นนั้นการออกแบบฝาชี จำเป็นจะต้อง มีฝุ่นที่ถูกดูดรวบรวมตรงนั้นแล้วต้องถูกจัดการต่ออีกทีหนึ่ง ถ้านึกภาพออกนะครับ ถ้าเกิดท่านไปที่ร้านขายไก่ย่างส้มตำริมถนน ถ้าเกิดท่านไม่ระวังให้ดี ท่านจอดรถข้างๆร้านไก่ย่างส้มตำ ท่านจะพบว่ารถท่านเนี่ยเลอะไปด้วย ละอองน้ำมัน เพราะท่านไปจอดที่ปลายทางปล่องทางออกของไอ้เจ้าฝาชีตรงนั้นพอดี นึกคงนึกภาพออกนะฮะ โรงงานอุตสาหกรรมทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอน เมื่อเขารวบรวมฝุ่นไปแล้ว เขาต้องการหาทางจัดการมันอีกทีนึง ที่เขาทำอยู่ก็คือใช้อย่างเช่นใช้ถุงกรอง ถุงกรองนั้นเป็นตัวอย่างเป็นอุปกรณ์ในการจับฝุ่นที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดอันหนึ่ง แต่ในเดียวกันมันมีจุดอ่อน ก็คือมันซ่อมบำรุงยาก ตัวถุงกรองเองฉีกขาดได้ง่าย ถึงแม้ประสิทธิภาพในการจับสูงนะครับนั้นทำนองเดียวกัน point ของเขาก็คือเนื่องจากหินที่ใช้ทางการทำจานเจียนั้นคมมากอยู่แล้วครับ นั้นเมื่อเขาใช้กับเจ้าเจ้าถุงกรองปัญหาที่เขาพบบ่อยๆคือถุง